สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชอีกเช่นเคยนะครับผมหลังเวลาหยุดนะครับผมก็วันอาทิตย์เนาะครับบ่ได้ไปโรงเรียนอูนำไชก็ได้มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับผมก็หลังจากมาจากตามของพ่อประสิทธิ์นะครับผมพ่อประสิทธิ์ก็นัดวันให้อูนำไชไปหานะครับอีกเจ็ดมื้ออูนำไชเลยแวะมาเถียงนาครับผมของป้านี่แหละครับผมเป็นของแม่น้องแบงค์เนาะครับ อูนำไชก็ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศหน้าบ้างเนาะครับผมทางหน้าก็เป็นป่าอ้อยสระน้ำนะครับ ป่าเขาครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อบินเดี่ยวเนาะครับผมมื้อนี้พ่อบินเดี่ยวก็มาให้แนวทางเด้อครับ หลังจากพ่อเพิ่นกินข้าวแล้วพ่อเพิ่นก็โทรมาบอกว่า เอาได้เลยลูกพ่อจะเอาแนวทางให้ครับผมมื้อนี้อูนำไชก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปอูนำไชเด้อครับ ขอให้โชคให้ลาภร่ำรวยเงินทองนะครับผมอ่าเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวนะครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผมก็สู้ๆไปนำกันนะครับสู้งวดสู้งวดเด้อครับผมมันต้องมีงวดของเฮาบ้างเนาะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับอย่าท้ออย่าถอยสู้ไปนำกันครับผม เป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับเลขกันมีเข้ามีออกได้เสมอเด้อครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขพ่อบินเดี่ยวนำกันได้เลยครับ
โอ้
พ่อครับอูนำไชสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้กินข้าวอิ่มแล้วครับพ่อ
อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้แซ่บบ่พ่อ
ว้ายแซ่บแล้วเนาะลูกโดดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
<laughs> ลูกโดดคือสินัวเนาะพ่อ <laughs>
<laughs> ลมบอกหูปิ้งเลยแหล้ว
โอ้กินกับไผล่ะครับพ่อหลายคนบ่
โอ้ยอยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวแล้วเนาะ
โอ้อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวครับผม กินข้าวผู้เดียวนะครับ <laughs>
อืม
เป็นจั่งใดล่ะพ่ออยู่ดีมีแรงบ่ครับ
เออก็อยู่ปกติ
ครับ โอ้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะพ่อ
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดงานพ่อก็บ่ได้เฮ็ดงานมาโดนแล้ว
อ๋อครับ พักผ่อนเนาะพ่อบอกแนวทางคนนี่แหล้วเนาะครับ
แม่น อืมเด็กน้อยเขาบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วซุมื้อนี้
ครับ
จะใช้แต่สมองนี่แหละ
อืมใช้แต่สมองนะครับ <laughs> อันทางพู้นฝนตกอยู่บ่ครับพ่อ
ตกเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่ว่ากลางเว็นนี่แดดเปรี้ยงเลยล่ะ
โอ้กลางวันแดดเปรี้ยง คือกันล่ะพ่ออยู่นี่แดดแรงคือหยังครับ
อืม
โอ้ งวดก่อนก็นิดเดียวเนาะพ่อ <laughs>
โอ้ยมันประมาทเกิน
ครับผมบ่เป็นหยังพ่อมีเข้ามีหลุดเนาะพ่อเลข
แม่นแม่นแม่น
อืมคันถูก
ในสูตรในมันหลุดมันบ่หลุดดอกแต่ว่าเราจับบ่ถือคู่มัน
ครับครับผม โอ้ แนวทางพ่อก็มา งวดนี้พ่อมีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อูนำไชเนาะครับ
เอามื้อนี้เอาชุดสามตัวแล้วก็สองตัวบน
ครับผม
อืม
โอ้ อย่างละสุดเลยเนาะพ่อ
อืม
ครับผม เอา
เอาเอาควบไปเนาะบนเลยเนาะทั้งสามทั้งสองแล้วเนาะ
เอา ครับพ่อ เอาบนล่างแม่นบ่ครับพ่อ
เออ
ครับ
ล่างจะค่อยเอาชุดไหมเอาเถี่ยวไหม
โอเคครับพ่อ
เออเถี่ยวนี้เอาบนก่อน
เอาแต่บนครับผม
อ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้ววิ่งเจ็ดตัวเดียว
บนวิ่งเจ็ดเนาะครับพ่อ
แมน
วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับผม ต้องมีให้เห็น <laughs>
เอาสามตัวเด้อบัดนี้เด้อ
สามตัวครับ จับคู่ครับผม
จับคู่สามตัวก่อนสามเจ็ดหก
สามเจ็ดหกเนาะครับ
แมนสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกครับผม
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหกครับ
กันไว้สองเจ็ดหก
กันไว้สองเจ็ดหกกันบ่พ่อ
แมน
สองเจ็ดหกครับ
อ่าสี่คู่
โอ้ สี่คู่ครับ
เออวางไปให้สี่เจ็ดหกวงกลม
ว่างไปให้สี่เจ็ดหกครับผม วงกลมมาชัวร์ครับผม
อ่าแล้วก็คู่อีกอันนึงก็ห้าเจ็ดหก
<laughs> ห้าเจ็ดหกครับ
อ่าสองตัว
ครับผม
ทีนี้สองตัวบน
มีสองตัวบนครับผม
อ่าเจ็ดหก
เจ็ดหกครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับผม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
วงกลมไปที่เจ็ดหกกับเจ็ดห้า
วงกลมเจ็ดหกเจ็ดห้าครับผม สองตัวบน
กลับน้ำเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อันนี้ก็ครับพ่อ
เออสามตัวกระเตียงโต๊ดสองตัวกลับน้ำเนี้ย
อ๋อ บนล่าง อัน อันนี้ อันนี้บนอย่างเดียวเนาะพ่อ
เออ
ครับ
เอา
กลับ
อันนี้มันสูตรนี้มันสูตรแต่บนอย่างเดียวเด้
อ๋อ กลับพร้อมแม่นบ่ครับพ่อ
แมนแมน
โอ้
สูตรล่างมันต่างหาก
มาที่เด็ดเลยเนาะพ่อ วง อย่างละสองตัวเลยเนาะครับ
เอาวงกลมบัดนี้
ครับพ่อ
วงกลมล่างในเจ็ดหก
วงกลมล่างเจ็ดหก
กับเจ็ดห้า
กับเจ็ดห้าครับผม
แมน
โอ้ แนวทางพ่อก็ชัวร์อยู่เด้อครับผม เพราะว่าบ่แน่เนาะพ่อ
แมนบ่แน่ดอก
ครับ
วิ่งอะวิ่งเจ็ดตัวเดียวเลยแหละ
มัน ครับวิ่งเจ็ดตัวเดียวขอหลอเลยเนาะพ่อ <laughs>
มันมาอีกแค่เจ็ดมันเบิดปีแล้วมั้ง
ครับ อืม โอ้ คันออกตัวนี้ก็ลูกโดดคักๆเลยเนาะพ่อ <laughs> โอ้ อูนำไชก็ได้มาถ่ายอยู่นาเดะพ่อ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับ
อืม มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แม่นครับเสาร์อาทิตย์ครับ
อืม
หาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ <laughs>
เฮ็ดไปเฮ็ดไปลูก
ครับ สู้ต่อไปเนาะพ่อ
เอองานหน้าที่ของเจ้าของ
ครับ
เติบโตใหญ่ขึ้นมาก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อาชีพ
<laughs> ครับผม โอ้ แนวทางพ่อบินเดี่ยวเนาะครับ บ่ได้ บ่ได้บินไป อั่น นั่งสมาธิบ่พ่อ <laughs>
ไปมันตัวจีบแล้วตามใจเฮาแล้วคนเดียวนึงเนาะ
โอ้ คนเดียวชิลได้เนาะพ่อ <laughs>
ประเทศลาวก็ไปว่าไปแฮงแล้วนะ
อืมครับผม บินไปอย่างเดียวเนาะพ่อ ฟังแต่ชื่อก็คักแล้วเนาะ
เออ
<laughs>
เออคันฝนบ่ชุบงวดนี้ก็อาจสิได้ไปเด้อ
อ๋อครับ น้ำขึ้นบ่พ่อทางพู้น
ทางนี้น้ำบ่ทันได้มีฝนเราก็เริ่มตกลงได้สี่ห้ามื้อมาเนี่ยลูก
โอ้ บ่มี
แต่ว่าเขาตายเบิดแล้วล่ะ
ครับ บ่ได้ไปหาสิดปลา ตึกปลาบ่พ่อ <laughs>
ช่วงนี้บ่ได้ไป
ครับ บ่ได้ไปเนาะครับ
ยากนำงานส่วนรวม
<coughs> ครับ
อืม
โอ้ มีแค่นี้เนาะพ่อ ชุดของพ่อเนาะครับ
แม่นแค่นี้ล่ะ
ครับ
ชุดบนก็คือจบพอเฮาเน้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ล่างนี่มื้อใดครับพ่อ
ล่างนี่เอาจักสองสามมื้อไป
เอาจักสองสามมื้อเนาะครับ
แม่น
ครับ บ่ฝันบ่ครับพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ฝันบ่เป็นยาดอกบ่ต้องมาแต่ไม่ได้ฝันนะเอาแม่มันสูตรอย่างเดียวนี่แหละ
โอ้ฝันบ่เป็นยาเนาะพ่อ <laughs> ครับ
เออ
ฝันเป็นนอนอย่างเดียวเนาะพ่อ <laughs>
เออ
บ่เป็นสูตรเลยครับ เอา อั่น อู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายหลายครับคุณพ่อ
ครับครับ
เอาครับ อู๋นำไชยก็ได้มาตามพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม บนวิ่งเจ็ด จับคู่สามเจ็ดหก สี่เจ็ดหก ห้าเจ็ดหก สองเจ็ดหกครับผม ส่วนที่พ่อเน้นไปวงกลมให้สี่เจ็ดหก ห้าเจ็ดหกเด้อครับ อู๋นำไชยจะลอกเขียนให้ตัวใหญ่ๆใส่กระดานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อครับ อ่า สองตัวบนครับผม เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสามครับ พ่อก็วงไปที่เจ็ดหกกับเจ็ดห้าเด้อครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับโชคได้รับลาภนำกันเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ ในงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ